อยากสร้างแบรนด์เสื้อผ้าเป็นของตัวเอง อยากสร้างเสื้อผ้าที่มันเป็นเอกลักษณ์ในแบบที่เราอยากให้เป็น จะเริ่มต้นอย่างไร สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอารี Channel วันนี้นะคะพี่อารีจะมาแชร์และแบ่งปันประสบการณ์ของพี่อารีนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการสร้างแบรนด์เสื้อผ้านะคะ ซึ่งมือใหม่หลายๆคนนะคะ อาจจะมีคำถามอยู่ในใจหลายๆคำถาม แต่วันนี้พี่อารีจะนำคำถามของน้องท่านหนึ่งนะคะ ซึ่งน้องได้โทรมาหาพี่อารี อยากจะทำแบรนด์เสื้อผ้า พี่อารีก็พูดไปว่า ถ้าจะให้พี่อารีทำตอนนี้พี่อารีคิวไม่ว่าง พี่อารีติดงานอยู่ไม่สามารถรับของน้องได้ แต่ว่าถ้าน้องจะปรึกษาอะไรพี่อารียินดีให้คำปรึกษา น้องก็เลยบอกว่าเดี๋ยวผมจะเข้าไปคุยและปรึกษากับพี่อารีที่ร้านนะคะ วางสายเสร็จน้องเขามาภายใน 30 นาทีนะคะ ขี่รถมอเตอร์ไซค์มาหาพี่อารีที่ร้านเลย ซึ่ง น้อง มีความตั้งใจมากนะคะ น้องเข้ามาหาพี่อารีนะคะสะพายกระเป๋าเป้ใบหนึ่ง เป้น้อง แน่นมากนะคะ เป้น้องแน่นมาก แล้วน้องเอาออกมานะคะ ซึ่งมันเป็นเสื้อผ้าในสไตล์ที่เขาชอบนะคะ และเขาบอกว่าเขาอยากสร้างแบรนด์ที่ไม่เหมือนใคร แต่สไตล์แบบเนี้ยคล้ายๆแบบเนี้ย แต่ว่า อยากจะ พิมพ์ลายออกมาในแบบฉบับที่ เขาอยากให้เป็นนะคะ ในแบบที่ไม่เหมือนใครนะคะ ทีนี้มาดูว่าคำถามของน้องมีอะไรกันบ้าง ซึ่งคำถามของน้องนี้เป็นตัวแทนของพี่น้องหลายๆท่านที่ไม่มีความรู้พื้นฐานอะไรเลยนะคะ ซึ่งมีคำถามดังต่อไปนี้ คำถามที่1 แหล่งซื้อผ้าจะหาซื้อได้จากที่ไหน คำถามนี้นะคะ ซึ่ง ใครที่อยู่แถวกรุงเทพนะคะ ก็อาจจะหาซื้อผ้าได้ง่ายนะคะ ต่างจังหวัดอาจจะหายากนิดหนึ่ง ในเชียงรายก็มีนะคะ ตลาดที่เขาขายเกี่ยวกับผ้านะคะ ก็จะมีหลายร้าน ในเชียงใหม่ก็มีหลายร้านนะคะ แต่ว่าถ้าใครที่ไม่สะดวกไปหาซื้อตามในร้านนะคะ ให้ search หาใน Facebook นะคะ ในแฟนเพจนะคะ ในเพจจะมีหลายร้านมากเลย ซึ่งราคาอาจจะถูกกว่าในต่างจังหวัดก็ได้นะคะ ให้เรา search ดูนะคะ ร้านไหนที่เขามีการกดถูกใจเยอะๆ มี การเคลื่อนไหวหรือมีการอัปเดตของเพจนะคะ เยอะๆนะคะ บ่อยๆ ก็ลองเข้าไปพูดคุยไปดูว่าเขาขายผ้าอะไรกันบ้าง นะคะ บางร้านเป็นร้านที่ใหญ่ เขาจะมีแผงชาร์ตว่าแผงผ้าที่เป็นงานตัวอย่าง ส่งให้เรานะคะ ลองถามดูว่า มีตัวอย่างผ้าส่งให้ดูไหม ลองสอบถามเขาดู เพราะว่าแต่ก่อนนะคะ พี่อารีจะมี ผ้าของ บางร้านนะคะที่เป็นร้านใหญ่ๆเนาะเขาจะส่งมาให้แบบฟรีๆเยอะมากเลยนะคะเขาส่งมาให้พี่อารีซึ่งถ้าเรามีแผงตัวอย่างนั้น เราสามารถ ได้สัมผัสเราจะได้สัมผัสกับตัวผ้านะคะและดูว่าราคาเท่าไหร่เนื้อผ้าตัวนี้เราชอบไหมคือเราได้สัมผัสตัวจริงโดยที่เราไม่ต้องไปที่ร้านเลยนะคะแต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าทุกร้านจะมีแผงผ้าตัวอย่างให้เรานะคะ ก็จะมีบางร้านที่เขาไม่สะดวกส่งก็มีนะคะลองดูลองสอบถามเขาก่อนก็ได้นะคะ เรื่องการซื้อผ้า จบไปแล้วนะคะแหล่งซื้อผ้านะคะถ้าหาไม่สะดวกจริงๆ search หาดูในเพจนะคะในเพจที่เขาขายผ้าเม็ดอะไรอย่างเงี้ยได้นะคะต่อมา ข้อที่2ที่น้องถามมาคือ พิมพ์ลายที่เห็นบางแบรนด์ที่เขามีพิมพ์ลายสวยๆอะไรเงี้ยที่เป็นเอกลักษณ์ของเขา ขั้นตอนการพิมพ์ลายก็คือ ตัดเป็นอันนี้คือคำถามนะตัดเป็นเสื้อเรียบร้อยก่อนแล้วเอาไปพิมพ์ลายพวกนี้ใช่หรือไม่นะคะ ผ้าพิมพ์ลายที่มันแบบพิมพ์ทั้งตัวเลยนะคะทั้งตัวเลยแบบ นะคะ โดยส่วนมากแล้วนะคะจะเอาผ้าที่เป็นผ้าพื้นนะคะผ้าพื้น ที่ไม่มีลายอะไรเลยนะคะไปพิมพ์ลายก่อนนะคะพิมพ์ลายตามที่เราต้องการเราอาจจะไปคุยกับบริษัทที่เขาพิมพ์ลายให้เราไปคุยแบบ เรื่องลายเรียบร้อยตกลง เขาทำลายแบบตัวอย่างให้เราเราตกลงกันแล้วเขาก็จะพิมพ์ลงผ้าให้เรา พอเราได้ผ้าที่พิมพ์ลายเรียบร้อยแล้วนะคะก็เอาผ้าตัวนี้แหละไปตัดเย็บเป็นตัวอีกทีนะคะแต่ก็จะมีบางกรณีที่ จะมีลายเป็นจุดนะคะที่ไม่ใช่ทั้งตัวเนาะเป็นจุดเป็นจุดก็อาจจะนำไป สกรีนทีหลังก็มีนะคะไปสกรีนทีหลังเอาไปพิมพ์ลายทีหลังก็มีนะคะซึ่งมันแล้วแต่กรณีนะคะแต่ถ้าทั้งตัวนี้ต้องเอาไปพิมพ์ลายก่อนนะคะ แล้วราคาพิมพ์ลายเท่าไหร่อันนี้น้องถามมาพี่อาลีเลยบอกว่า คือพี่อาลีก็ไม่เคยไปสั่งพิมพ์ลายแต่ก็พอจะได้ยินลูกค้าพูดมาบ้างนะคะว่า ราคาผ้าสมมตินะสมมติราคาผ้าอยู่ที่ประมาณ3 เม็ดร้อยหรือม้วนหนึ่งอยู่ที่ประมาณ 3,000 เมื่อเราสั่งเขาพิมพ์ลายในแบบที่เราต้องการ มูลค่าผ้าตัวนั้นมันจะเพิ่มขึ้น นะคะหลายเท่ามากนะคะแต่สิ่งที่เราได้ก็คือมันเป็นลายผ้าที่เป็นเอกลักษณ์ของเรานะคะเราก็จะสามารถเอาไปขายในราคาที่ตามที่เราต้องการนะคะซึ่งจะไม่ใช่ตลาดเกรดล่างแล้วนะคะในการพิมพ์ลายที่เป็นเอกลักษณ์ของเรานะคะมันจะเป็น อีกเกรดหนึ่งนะคะอาจจะขายในราคา500ขึ้น 1,000 ขึ้นอย่างนี้นะคะถึงจะคุ้มนะ อันนี้จบแล้วนะคะเรื่องการพิมพ์ลาย ต่อมา ช่าง pattern ช่างตัวอย่างนะคะจะหาได้ที่ไหนนะคะพี่อารีอยากบอกว่าถ้าหาแถวบ้านได้ก็ดีนะคะที่เขารับทั้งสร้าง pattern ขึ้นงานตัวอย่างนะคะ คือหาแถวบ้านก่อนถ้ามันไม่มีจริงๆก็คงต้องออนไลน์นะคะ search หาตาม ช่อง ตามเพจแล้วกันนะคะในเพจก็จะมีอยู่คนที่เขารับสร้าง pattern และขึ้นงานตัวอย่างนะคะ แต่ถ้าได้ช่างที่ขึ้นตัวอย่างสร้าง pattern แล้วก็ตัดเย็บนะคะซึ่งเป็นทีมงานเลยนะคะถ้ามีการแก้ไขงานมันก็จะสะดวกนะคะแต่ที่สำคัญเลยนะคะถ้ากรณีที่มี ช่าง pattern ขึ้นงานตัวอย่างแล้วก็ตัดเย็บเป็นออเดอร์นะคะอยู่ในที่ที่เดียวกันต้องคุยกันนะคะต้องคุยกันให้รู้เรื่องว่านะคะต้องถามให้เข้าใจกันนะคะให้เคลียร์ไปเลยว่า เพราะว่า ถ้าเราไม่ได้ทำกับเขาแล้ว pattern อะ เราจะได้ไหมเขาจะให้ pattern เราไปไหมนะคะ เพราะว่ามีลูกค้าท่านหนึ่งพี่อารีไม่รู้ว่าเขาไปทำที่ไหนเนาะแล้วเขาบอกว่า หนูสั่งทำ pattern กับเขา แล้วก็ขึ้นตัวอย่างอะไรกับเขาแล้วก็ตัดเย็บกับเขาด้วยแต่พอมาวันหนึ่งเราไม่ได้ทำกับเขาเราจะขอตัวอย่าง จะขอ pattern เขาไม่ให้นะคะพี่อารีก็งงเหมือนกันนะคะเพราะว่าเสียค่า pattern ไปแล้วยังไม่ได้ค่า pattern อันนี้พี่อารีก็ไม่รู้เนาะเพราะว่าระบบโรงงานหรือระบบเล็กๆเหมือนของพี่อารีมันอาจจะต่างกันเนาะลองสอบถามเขาก่อนแต่ถ้าในกรณีที่ว่าเขาบอกว่าไม่ได้ถ้าทำกับเขาแล้ว pattern ตัวถ้าไม่ทำกับเขาแล้ว pattern ตัวนี้จะไม่ได้ พี่อารีก็อยากจะแนะนำว่าให้ทำ pattern จากที่อื่นดีกว่า ทำ pattern และขึ้นตัวอย่างจากที่อื่นแล้วค่อยไปจ้างเย็บกับอีกที่นะคะหรือที่เป็นโรงงานดีกว่าเพราะว่าถ้าเราไม่ได้ร่วมงานกันแล้ว pattern ตัวนั้นก็ยังเป็นของเราเนาะลองดูก่อนถามกันก่อนนะคะ ทีนี้ เรื่อง pattern เรื่องช่างตัวอย่างแล้วก็ การตัดเย็บเป็นออเดอร์นะคะจบไปแล้วนะคะข้อที่3เนาะต่อมาข้อที่4นะคะข้อที่4ที่น้องเขาถามมาก็คือ ถ้าเราตัดเย็บนะคะถ้าเราตัดเย็บเองขายเอง จะดีไหม เฮ้ยนะคะน้องเขาแบบ ความคิดเขาดีมากนะคะตัดเย็บเองขายเองจะดีไหม ในกรณีที่เราไม่มีพื้นฐานเลยอย่าพึ่งดีกว่านะคะในกรณีที่เราแบบไม่มีพื้นฐานในเรื่องการตัดเย็บเลยอยากบอกว่าอย่าพึ่งตัดเย็บเองนะคะถ้าเราเก่งขายหรือมีทุนนะคะไปจ้างเขาก่อนดีกว่าจ้างเขาก่อนนะคะดูก่อนว่าตลาดของเรามันจะไปได้สวยไหมเสื้อผ้าแบรนด์ของเราจะไปได้สวยไหม พอถึงระดับหนึ่งที่เราคิดว่าเฮ้ย งานที่เราทำออกไปลูกค้าติดแล้วนะมีความต้องการทางตลาดเยอะมากนะคะโอ้ยขายดีเป็นเทน้ำเทท่า ถ้าอยากจะมาเริ่มต้นแบบตัดเย็บเองได้ค่ะนะคะลงทุนก็ นะคะอาจจะไม่ได้เยอะมากเนาะถ้าเป็นแบบ ลงทุนเล็กๆไปก่อนก็จะประมาณหลักแสนก็ได้แล้วแต่ที่ยากกว่านั้นนะคะก็คือช่างเย็บหายากนะคะเราผู้เป็นผู้จ้างเนาะเราเป็นผู้เป็นเจ้าของแบรนด์เราก็อาจจะต้องมีความรู้พื้นฐานบ้างในเรื่องการเย็บผ้าในเรื่องการสร้างแพทเทิร์นหรือนะคะต่างๆพวกนี้นะคะเวลาเราไปคุยกับช่างเราจะได้คุยกันแบบเข้าใจง่ายยิ่งขึ้นนะคะ ต่อมา ข้อสุดท้ายแล้วนะคะที่น้องถามมาเงินทุนเยอะไหม เงินทุนเยอะไหมถ้ากรณีที่เราทำเล็กๆนะคะหลักหมื่นก็ได้นะคะหลักหมื่นก็ได้นะคะแต่ว่าเราก็จะต้องมีเงินทุนหมุนด้วยนะคะไว้หมุนด้วยไว้โฆษณาอะไรมากมายนะคะ ก็จะต้องมีเงินทุนสำรองในระดับหนึ่งนะคะแต่ว่าเริ่มต้นก็ประมาณ 10,000 ก็น่าจะได้นะคะหรือหลักพันก็ได้เหมือนกันแต่ว่าที่สำคัญเลยเงินหมุนนะคะหมุนเงินทุนอะไรประมาณนี้นะคะแต่ว่า เดี๋ยวนี้เราไม่จำเป็นต้องมาเป็นหน้าร้านนะคะเราขายออนไลน์ได้เราก็ขายออนไลน์ซึ่งการขายออนไลน์มันทำให้เราประหยัดค่าใช้จ่ายไม่ว่าจะเป็นการเปิดร้านหรือการเปิดบูธเปิดอะไรเงี้ยนะคะเราประหยัดค่าใช้จ่ายตรงนี้ได้นะคะเราก็สามารถขายช่องทางออนไลน์ได้นะโอเคเงินทุนก็ต้องมีเงินทุนหมุนเวียนด้วยนะคะอย่าแบบมีแค่ก้อนเดียวแล้วไปลงทุนทำเสื้อผ้าเลยมันเสี่ยงมากนะคะเสี่ยงมาก อยากให้เริ่มต้นจากจุดเล็กๆนะคะแล้วค่อยขยับขยายไปเรื่อยๆนะวันนี้พี่อารีก็จะมาสั้นๆใน5หัวข้อนะคะก็มาสั้นๆแค่นี้นะคะหวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์นะคะและก็ต้องขอขอบคุณน้องท่านนี้นะคะที่เข้ามานะคะปรึกษาพี่อารีจนทำให้เราได้คลิปดีๆนี้นะคะขอบคุณทุกๆท่านนะคะสวัสดี ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเย็บผ้าขอให้ทุกคนนะคะมีความสุขและประสบความสำเร็จในการสร้างแบรนด์เสื้อผ้านะคะบ๊ายบายค่ะทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ